จี่หนัง
ເອົາສ່ຳນີ້ໄປກ່ອນ.
หนังอัตตะปือเด้นี่เนาะ
ปะไว้บ่อน เพราะปกติมันสิเป็นโค้งโค้ง
ถ้าไปซื้ออยู่บ่อนมันแท้โค้ง
จี่หนังแก้มเหล้าขาว มันก็เบิดเท่านั้นแหละ เฮาสิได้หย่ำนำหมู่อยู่บ่เฮานี่เนาะ
โอ้ย ปานนี้เนาะ ดื่มเอา
<laughs>
หยัง
หนังอัตตะปือ
เจ้ามีแข้วมันกินบ่ได้
ข้อยบ่ เออ อันนั้น บัดเหล็กหลุดนี่ เจ้าได้รับผิดชอบ สบายดี สบายดีนะเฮ้ย เฮ้ย
สบายดี มากินหนังนำแฮนซัม
<laughs> FC แฮนซัม <laughs> มาจี่หนังมื้อนี้ จี่หนังแก้มเหล้าขาว หลังจากกินข้าวเปียกแล้ว เที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำ <laughs> มื้อนี้มาเที่ยวเข้าห้องน้ำสองเทื่อเด้อค่ะ หอยคือบ่ได้สิทุบหนัง ข้อยสิเบิ่งจะทุบ
เอาสากมา
โอ้ย มื้อนี้ลูกค้าเงียบ มันเริ่มสิเบิดแล้ว นี่ มันเฮาซื้อได้ 2 ทิตย์ 2 ทิตย์ปลายนี่แหละ มันเขตนี่ก็สิประมาณนี้ ขาว เรื่องขาวน่ะโคตรขาวเลย ตัวนี้เกียมไปเวียดนามจ้า ตัวนี้ยังบ่ทันได้ตากเพิ่ม ไปเบิ่งมันไปเวียด นี่ โคตรงามเลย ไผได้ล็อตนี่ โชคดีสุดๆ เพราะว่าล็อตนี่บ่ได้ถืกฝนจักเทื่อ แห้ง เอ้า มือก็มีขี้เหม็นหมอ สิพาย่างมาเบิ่งลาน ก็บ่กว้างก็บ่แคบ ไปเบิ่งต้นหมาก มะเขือ หมากหยังวะ ต้นหมากอิหยัง หมอกหมอก <laughs> มีแต่ฝุ่นมัน หมากแข้ง เอ้ย กว่าสิเอิ้นเพิ่นถืก จะแม่นสาด สมองเดี๋ยวนี้ คำเว้าคำว่าก็บ่จื่อเด้ สิเว้าหยังออกไปก็อยากเว้าแนวหนึ่ง ออกแนวหนึ่ง โอ้ย ตาย นี่ หมากแข้ง มื้อหน้าสิเก็บไปป่นก่อน โอเค บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ อยู่ลานอัตตะปือ ฝั่งนั้นเขาก็สิเฮ็ดลานอีก
โอ้ กระดุมใหม่
ตัวเด็ด เออ ข้อยสิเบิ่งตอนเจ้าฟัน ตอนเจ้าตีหั้นนะ ทุบ
มันจะจ่อยเบิด
เพราะว่าทุบบ่ได้กะบ่แซ่บ เออ สิเบิ่งเซียนเพิ่นทุบ เซียนเหล้าขาว จี่หนัง
โอ้ย
โอ้ย โอ้โห แล้วแล้วค่ะ ทุบหนังอัตตะปือ ทุบบ่ได้ กินบ่แซ่บได้เพิ่นว่า โอ้ย ย้านทุบมือเจ้าของเว้ย สักรอบนี้นะเธอ แล้วบ่ เป็นจั่งใด๋กี้
หืม
เป็นจั่งใด๋ กินแล้วเป็นจั่งใด๋
<laughs>
ซื้อหนังให้เจ้าของหย่ำ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอิ้ง ขอกะซิมแหน่ติ แบบนี้ทรงสิแซ่บ มันคือสิผุดีนะ
ถ่ายรูปหนังแล้วก็ส่ง
ลูกค้ามาแล้ว
ให้เบิ่ง
จี่หนังเอิ้นลูกค้าเอ้ย ลูกค้ามาแล้ว เล็กแล้ว ไปนึ่งข้าวก่อน